ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาสาธิตนะครับ การติดตั้ง library นะครับ ในงานของ Google Sheet นะครับ วิธีการก็ส่วนนี้คือโค้ดนะครับ เราเข้าไปที่ ซี เอ็ม ดี ครับผม กดที่ Search นะครับ พิมพ์คำว่า ซี เอ็ม ดี นะครับ หรือว่า Command Prompt นะครับ กดเข้าไปนะครับ อย่างแรกเลยเราขออนุญาตเช็คก่อนเนาะว่า Python ที่ลงในคอมเครื่องใหม่นั้นเป็นเวอร์ชันเดียวกับเวอร์ชันนี้หรือเปล่านะครับ ให้พิมพ์ตรงนี้ว่า Python นะครับ ก็จะพบว่าเป็น สามจุดหกจุดห้า เหมือนกับที่ผมเปิดเวอร์ชันนี้ไม่อยู่นะครับ เพราะบางคนลง Python หลายเวอร์ชันเกินไปนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ ทีนี้ เราก็กดกากบาทแล้วก็เข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับ ซี เอ็ม ดี นะครับ จากนั้นในงานของ anto กับ Google Sheet นะ จะมีการติดตั้ง library สำคัญคืออันแรกคือ request นะครับ ให้พิมพ์คำว่า pip สาม install แล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ copy มาได้เลยครับ copy แล้วก็คลิกขวา แค่คลิกขวานะ มันจะมาเลยนะฮะ กด enter นะครับ เข้าเน็ตด้วยนะครับ มันก็จะทำการดาวน์โหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะครับ นี่ก็ผมน่าจะติดตั้งไว้แล้วนะครับ อ่า โอเค ก็มันก็จะเขียนว่า requirement already นะครับ คือของผมมีไปแล้ว บางคนอาจก็ก็อาจจะโหลดไปนะครับ ต่อมา anto ครับผม ก็เหมือนกันนะฮะ พิมพ์ pip สาม install anto lib นะครับ แล้วก็รอนะครับ ผมก็จะติดตั้งไปแล้วนะ ก็จะขึ้นต่างจากคนที่ยังไม่ติดตั้งนะครับผมติดตั้งเรียบร้อย อีกตัวหนึ่งนะครับ จี เอส Spread นะครับผม ก็ pip สาม install gspred นะครับ โอเค ก็ของผมก็จะหน้าตาอย่างที่ทราบไปนะครับ ต่อไป pip สาม install อันนี้ยาวหน่อย นะครับ ให้ copy แค่นี้นะครับ O auto to client นะครับ คลิกขวา อ่า แค่นี้นะครับ แล้วก็ pp print เช่นกันนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ อืม โอเค แล้วก็ p สาม install นะครับ pp print นะครับ ก็เสร็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างของอการติดตั้ง library นะครับ ตรงนั้นพวก in time date time จะเป็น library ที่มีอยู่แล้วนะครับ รวมถึง JSON ด้วยนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ